ครับนานาปลานิลครับผมโอ้กว่าสิได้ครับ ใส่งามเลยครับผม แต้มที่สองครับตัวนี้ใส่งามครับ ใส่เดียวกันเลยครับตัวที่ได้แต้มแรก ครับนานานี่เมนู สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลาท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายลมบ้านทุ่งครับนานาช่องตกปลาหาอยู่หากินทุกๆแบบสไตล์อีสานครับ วันนี้ก็สิพานานาออกมาหาตกปลาครับผม คลองเจ๊กครับผมนานาฝั่งไทรน้อยครับนานา ครับก็มาลุ้นกันครับว่าจุดนี้สิคือบ่ครับผมมื้อเช้าก็ไป ฝั่ง ลาดหลุมแก้วมาครับผมคลองเจ๊กฝั่งลาดหลุมแก้วแล้วก็คลองขุดใหม่ครับ ไปเบิ่งหน้าเพิ่นตกปลาครับผมก็บ่ค่อยผ่านปานใดครับ ผมก็เลยย้ายมาฝั่ง นี่ครับผมพอฝั่งนี้ก็ ยัง บ่มีคนมาตกครับผมนานาไม้ก็ ค่อนข้างเงียบครับ ปกติ ถ้าเกิดปลาเข้าคนหลายอยู่แล้วครับคลองนี้ที่นี่ปลาไปเข้าช่วงคลองเจ๊กฝั่งไทรน้อยครับ ไปฝั่งลาดหลุมแก้วครับกับคลองขุดใหม่ครับคนเลยไปร่วมกันอยู่พุ่นหลายครับผมนานา ผมบอกหมายสายครับผมมีหม่องตกครับโอ้หาหม่องตกบ่ได้ แล้วก็ปลาบ่ค่อยเข้านำครับ ถามนานาเพิ่นว่าได้บ่บ่ค่อยได้ปานใดครับผม ผมก็เลยย้ายลงมาฝั่งไทรน้อยแทนครับนานา ครับลุ้นครับว่าสิคือบ่ครับ นี่ก็เหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมครับผสมกับไผ่เขียวนิดนึงครับผม
สมไฟเขียวนิดนึง
ทดสอบเบิ่งครับว่าสิคือบ่ โอเคครับไปลุ้นไปเชียร์เลยครับผม ครับผม ครับผมแต้มแรกครับผมปลาตะเพียน มันครับน้ำหมักผลไม้รวมครับผสมไผ่เขียวครับนานา ใส่พอได้ทอดอยู่ครับ ครับนานาปลานิลครับผม ใส่แดดเดียวครับ นานาครับผม ตะเพียนครับ แต้มที่ 3 ครับ ใส่ก็ถือว่าพอดีครับผมนานา เหยื่อน้ำหมักผลไม้รวมครับมื้อนี้ เพียนหน่อยครับนานา แต่แดดเดียวครับผม สังเกตทางโน้นวันหนึ่งว่าแต่คันไหนกิน ครับนานา มีแต่ไซส์น้อยครับผม ปลากินห่างอยู่เลย ยังไซส์บ่ค่อยใหญ่ปานใด ครับนานา เก็บของย้ายหมายแล้วครับ ปลากินห่างแฮงครับผม ปลาบ่ค่อยเข้ากินเหยื่อเลยครับมื้อนี้ จุดนี้ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครับผม ก็ได้ประมาณ 5 แต้มนี่ครับผม ประมาณ 5 แต้ม 6 แต้มนี่นะครับผม ส่วนมากมีแต่ไซส์แดดเดียวครับผม โอเคครับนานา เดี๋ยวผมย้ายหมายครับ จักสิไปหมายใด คลองลากค้อนบ่ หรือว่าคลองเจ๊กอีกฝั่งหนึ่งครับผม ฝั่งลาดหลุมแก้วบ่ดี ครับนานา นี่ก็ย้ายมาคลองขุดใหม่ครับผม จุดนี้ก็กับจุดเดิมที่เคยมาตกครับนานา คือว่าปลานวลจันทร์ฝูงเขางวดนั้นครับผม ครับนี่ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครับนานา มีเวลาอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วครับ จุดเบิ่งคือบ่จุดนี้ หมายก็ติดถนนครับผม อาจจะเสียงดังนิดนึงก็ขออภัยหลายๆครับนานา จักสิคือบ่ครับ เพราะว่านานาเพิ่นสอบถามเพิ่นล่ะ ปลามันบ่ค่อยเข้าครับมื้อนี้ <laughs> บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยัง โอเคครับนานา จุดใหม่ก็ลองมาลุ้นเบิ่งครับว่าสิคือบ่คลองขุดใหม่จุดนี้ โอ้ โอ้ เจ็บแฮง ครับนั่นน่ะ โอ้ ถ่าทางโน้นครับ กำลังมาครับ ปลานวลจันทร์ครับผม ใส่มินิ เพี้ยนใส่งามเลยครับผม ครับ ได้แต่ละแต้มครับ โอ้ย สุดยอดหลายครับนั่นน่ะ ถือว่าแจ่มครับ ใส่นี่ ผ่านครับ ใส่ 3 ตัวโลครับตัวนี้ นั่นน่ะ นวลจันทร์อีกครับผม ครับ งามเลยครับผม มีมาเรื่อยๆ ครับ ครับ นั่นน่ะ เพี้ยนครับผม มาอีกแล้วครับ ครับ เสียดายเด้ครับดึงมาหลุดจ่อย โอ้ ครับนาไม่แซ่บครับผมตะเพียนครับ ใส่กำลังดีครับผม สุดยอดเลยใส่เนี่ย ครับนาปลานิลครับผมโอ้กว่าสิได้ครับ นิลของคุณไม้ครับนา นี่คือว่าโอเคครับผม ประมาณครับผมเนี่ย น้ำหมักผลไม้รวมครับผสมกับไผ่เขียวครับนา ไม่แซ่บครับผมลูกปลานวลจันทร์ครับ บ่ได้ เพี้ยนครับนา ครับ โอ้มาคลองนี่ปลาตะเพียนบ่มีตัวน้อยเลยครับ มีแต่ไซส์สวยๆครับ เหยื่อหมดแล้วครับนานาเหลือแต่ขนมปังครับผม ครับผมปั่นขนมปังตกครับ เหยื่อไฟเขียวหมดละครับน้ำมัก เกี่ยงตับแล้วครับตอนนี้ครับ ปั่นเพราะมันได้ตกก่อนจะเข้าหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมก็เก็บเบ็ดแล้วครับนานา ครับนานา เพี้ยนใส่งามเลยครับผมแต้มที่สองครับตัวนี้ใส่งามครับ ใส่เดียวกันเลยครับตัวที่ได้แต้มแรก ผ่านครับนานาโอ้ ใส่หัวใจ ครับนานาท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นี่ครับเป็นเวลาประมาณใกล้จะ 5 โมงแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะทยอยเก็บเบ็ดครับนานา แล้วก็จะสรุปผลงานครับว่าสิได้หลายปานใดมื้อนี้ เหยื่อหมักผลไม้รวมผสมไข่เขียวครับมื้อนี้ จะไปลุ้นมั้งครับว่าสิได้หลายปานใดเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับนานา ครับนานา กลับมาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับผม ถือว่ามาช่วงบ่ายครับนานา ถือว่าพอได้กินอยู่ครับ ปลาตะเพียน ปลาไอ้ลูกปลานวลจันทร์ครับ ปลานิลตัวหนึ่ง นี่ไซส์งามๆเลย ครับนานา ถือว่าผ่านอยู่แล้วครับผม โอเคครับนานา ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับผม ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังกินก็ถ้าลุ้นครับ ถ้าเบิ่งครับผม ครับนานา ผลงานมื้อนี้ครับผม นี่ครับ ปลาแต่ละตัวก็ถือว่าใส่ผ่านอยู่แล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวครับผม ใส่สวยครับ ใส่กำลังพอดีครับนานา ครับ ผลงานปลาคลองขุดใหม่ครับผม ถือว่าผ่านอยู่ครับนานา พอได้ลาบ พอได้ทอดอยู่ครับผม โอเคครับ นี่ครับ เมนูหามาได้ก็ทำกินครับผม ครับ เมนูนึ่งปลาครับผม กับผัก ครับ อาหารสไตล์อีสานแบบสายลมบ้านทุ่งครับผม หาเองทำเองกินเองแซ่บๆครับ